เมื่อนั่งเรือข้ามฟากจากตัวเมืองสมุทรปราการหรือเมืองปากน้ำ มาอีกฟากฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา คือฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์ เราจะเห็นองค์พระสมุทรเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งตระหง่านดูโดดเด่นมาแต่ไกล และก่อนจะขึ้นท่าเรือข้ามฟากที่ฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนั้น จะแลเห็นเกาะกลางแม่น้ำอยู่แห่งหนึ่งอยู่ทางทิศใต้ขององค์พระสมุทรเจดีย์ ที่มีต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่ม ดูอุดมสมบูรณ์ เป็นที่ตั้งของป้อมผีเสื้อสมุทร ซึ่งเป็นป้อมปราการที่สำคัญในการต่อสู้กับข้าศึกเคียงคู่กับป้อมพระจุลจอมเกล้า เมื่อครั้งสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ป้อมผีเสื้อสมุทรจะมีสะพานแขวนที่ดูโดดเด่นสวยงาม เชื่อมระหว่างพระสมุทรเจดีย์ กับเกาะกลางแม่น้ำ ใช้ในการเดินข้ามไปมาระหว่างสองฟากฝั่ง ป้อมผีเสื้อสมุทรจะเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มาก มีค้างคาวแม่ไก่นับพันๆตัวอาศัยอยู่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ เดินเที่ยวชมธรรมชาติ เป็นแหล่งพักผ่อนในวันหยุด และเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ สะพานทางเดินที่ทอดยาวไปสู่ป้อมผีเสื้อสมุทร จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ชมนกชมไม้ และสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนตามสองข้างทาง
บ้าบอ ทำไมมันไม่สนใจอ่ะพ่อ ไม่สนใจ
ป้อมผีเสื้อสมุทรแห่งนี้เคยทำการยิงต่อสู้กับเรือรบของประเทศฝรั่งเศส2ลำ ที่ล่วงล้ำเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา ในตอนค่ำของวันที่ 13 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2436 เรือของประเทศฝรั่งเศส ได้ระดมยิงเข้ามาที่ป้อมผีเสื้อสมุทรจำนวน 5 นัด ตกถูกป้อมแต่ไม่เสียหาย ทางป้อมผีเสื้อสมุทรก็ได้ยิงตอบโต้เช่นกัน ซึ่งเป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆ ผลการสู้รบในครั้งนั้นไม่มีทหารฝรั่งเศสบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ส่วนกำลังพลของป้อมผีเสื้อสมุทรบาดเจ็บ 6 นาย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญเหตุการณ์หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย ในยุคการขยายอาณานิคมของประเทศมหาอำนาจฝั่งตะวันตก ป้อมผีเสื้อสมุทรสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2362 แต่การสร้างป้อมในครั้งนั้นไม่แล้วเสร็จ ต่อมาในปีพ.ศ. 2365 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงดำเนินการแก้ไขป้อมผีเสื้อสมุทรให้ดียิ่งขึ้น จนกระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กรมพระราชวังบวรสถานมงคล เสด็จไปทรงแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง ในสมัยสร้างป้อมขึ้นครั้งแรก อาวุธประจำป้อมใช้ปืนบรรจุลูกดินทางกระบอกปืน ต่อมาได้มีการสร้างปืนใหญ่ที่บรรจุทางท้ายแทน เมื่อปีพ.ศ. 2428 ถึงปีพ.ศ. 2429 โดยสั่งซื้อจากบริษัทวิกเกอร์อาร์มสตรอง ประเทศอังกฤษ และนายพลเรือโทพญาวิจิตรนาวี วิลเลียมบุญยกลิน เป็นนายช่างกลทำการติดตั้งปืนนี้ ต่อจากการติดตั้งปืนใหญ่ชนิดเดียวกันกับที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า และเริ่มใช้งานเมื่อปีพ.ศ. 2435 เป็นปืนชนิดหลุมขนาด 6 นิ้ว มีจำนวน 3 กระบอก ปืนใหญ่นี้สามารถยกตัวขึ้นลงได้ โดยระบบไฮโดรนิวเมติก จึงได้เรียกชื่อว่าปืนเสือหมอบ ตามลักษณะการทำงานของปืน และปืนเสือหมอบนี้สามารถยิงได้ไกลสุดถึง 8 กิโลเมตร ป้อมผีเสื้อสมุทรมีลักษณะเหมือนผีเสื้อ ใช้ด้านหางของผีเสื้อเป็นทางเข้า ต่อมาทางเดินเรือด้านทิศตะวันตกตื้นเขินจนเรือใหญ่ไม่สามารถแล่นผ่านไปได้ ที่ป้อมจึงดูชิดติดกับฝั่งพระสมุทรเจดีย์
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่ขึ้นตรงนี้
ปัจจุบันได้มีการอนุรักษ์และบูรณะป้อมผีเสื้อสมุทรแห่งนี้ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ และเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนสำหรับนักศึกษาประชาชนทั่วไป ป้อมผีเสื้อสมุทรนอกจากจะเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังมีจุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงาม มีจุดชมค้างคาวแม่ไก่นับพันๆตัวที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลน บนเกาะที่ตั้งของป้อมผีเสื้อสมุทร และยังเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน ที่อุดมสมบูรณ์บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย ป้อมผีเสื้อสมุทรนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ในเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการอีกแห่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดครับ